สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม การปลูกองุ่นในกระถางนะครับ วัสดุปลูกก็คือ จะมีถังหรือเข่งหรือ แล้วเราก็ต้องเอามาเจาะที่ก้นครับ ประมาณ เท่าหัวแม่มือเนี่ยฮะสัก สี่ห้ารูฮะเพื่อให้น้ำระบายออกได้ครับอย่าให้น้ำขังนะครับผม แล้วเราก็ ผสมดินปลูก ผมก็จะมีดิน ตามสวนก็คือ ดินปกติหนึ่งส่วน เศษใบไม้หนึ่งส่วนแล้วก็ปุ๋ยคอกอีกส่วนหนึ่งนี่ฮะ สูตรของผมนะครับ เราจะทำให้มันดินดินไม่แน่นนะครับให้มันดินหลวมๆครับ นี่ครับมาปลูกปลูกแล้วก็ โตดีนะครับผมนี่ฮะ องุ่น แล้วก็พอได้สัก ช่วงที่เรา ประมาณ ยาวมาขนาดนี้ อาจจะตัดนะครับตัดเพื่อให้มันเป็นทรงต้นพุ่มย้อยลงนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงยาวไม่ได้นะครับเพราะว่าอาหาร ในถังมันจะไม่พอนะครับผม อาหารเสริมก็คือเป็นปุ๋ยเม็ดนะครับทั่วไปเราใส่ได้ฮะ รดน้ำ สองวันครั้งครับ นี่ฮะ ปลูกองุ่นในกระถางนี่ครับ ผมก็ ใส่ปุ๋ยเม็ดเสริมไปแล้วนะมันก็ สดชื่นครับ พอต้นเริ่มโตแข็งแรงเดี๋ยวเราค่อย มา ให้ปุ๋ย เร่งขั้วดอกอีกทีหนึ่งนะฮะ ปลูกในกระถางปลูกได้จริงนะครับนี่ฮะองุ่น เดี๋ยวตอนเป็นลูกเดี๋ยวเรามาดูกันไปเรื่อยๆนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะนี่ เขียวงามมาก นะ ปลูกได้ประมาณ เดือนฮะประมาณเดือนหนึ่งเองครับ ปลูกได้จริงนะครับที่ว่าปลูกผลไม้อะไรในกระถางนะฮะมันไม่ได้เป็น เรื่องที่หลอกนะครับ ดูแลง่ายกว่ากันเยอะด้วยครับ เรามีพื้นที่น้อยเราก็ต้องปลูก แบบนี้แหละฮะมัน แต่ว่าจะได้ผลผลิตฮะ แต่คงจะไม่เยอะเหมือนกับที่ปลูกเป็น เป็นเถายาวนะครับเพราะว่ามัน อาหารมันเพียงพอแบบนั้นนะฮะ โอเคนะครับ ให้ฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจครับเพื่อให้ทำคลิปออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันนะครับ เก็บสาระเล็กๆน้อยๆที่เรามาแชร์กันดูนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับช่องใหม่ครับ KUNGFU GAGA V2 นะครับ ช่องแรกโดนแฮ็กไปแล้วนะฮะ โอเคนะครับ ลองทำกันดูพ่อแม่พี่น้องเราก็อยากแชร์ให้ดูฮะ ถังวัสดุถังมีแตกเติก อย่าทิ้งนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ